ก็มาขึ้นหลายแต่
อันนี้วัดป่าหยังจัน
วัดป่าชาลีสุขีธรรมครับ
วัดป่าชาลีสุขีธรรม
สุขี
บ้านลาดเนาะ
บ้านลาดลาดกลาง
คนมาตั้งเองสิ
บ้านราด ลาดหัวหน้า
หลวงปู่หลวงปู่มันตั้งให้ครับ
มาตั้งคน อ๋อ
เนี่ย มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นนั่นมาอยู่ ครูบาอาจารย์
โอ้โหตีบอกว่า
ลูกศิษย์ ครูบาอาจารย์เดียวกัน
โครงการ
มาสร้างวัดอยู่นี่
แต่ว่า มันอยู่กันเท่ากัน
ครับอยู่ไปกัน
เนื้อที่จักไร่แล้ว
สี่สิบแปดครับผม
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดไร่โอ้
อืม
ตายพี่เกี่ยวเกี่ยวก้อน
สี่สิบแปดไร่
นะครับ
เฮ็ดบ่เกิด
อันนี้คือซีเมนต์ศาลาหน่อยเนาะ
บ่แม่นครับเพิ่นว่าสิเฮ็ดศาลาเหรอครับแต่ว่าผมบ่เฮ็ดมันอยู่อยู่อยู่เฮ็ดอยู่พุ่น
โอ
ทำไม
้ แสดงว่า เฮาเอาจงไว้จังซี่
ครับมันบ่มันบ่ถูกหม้อง
เออเอา
ไม่หมดนะ
ครับผมไม่ง่ายผมก็เสียคุณหลับหมองปลามันทาง
อยู่ก็ต้องพ่อจ้ะ
หมอแล้วนี่แหละกุฏิ
อืม
กุฏิเจ้าวาดบ่เนี่ย
กุฏิบ่ครับกุฏิขั้นตุกะ
โอ
จะคู่มาพักที่
้
เราจะวางแผนเอาไม่มันโล่ง
ครับเลยคิดนะ
ตกตรงนี้
แม่นหยังความมอกให้แม่อยู่นี่กุฏิติ
กุฏิครับเลื่อนบ้างเลื่อนบ้าง
โอ้
เป็นเลื่อนบ้าง
เดือนว่าง
ไม่ยกมาหมดเลย มันจมมาปลูกกัน ยังเป็นยังแค่เดียว
ครับเดี๋ยวนี่เราอยู่ข้าวนี่ก็ใหญ่แล้ว
ปึ๊บเดียวเลยไง
ไม่ไม่อยู่ข้ามันหัดไว้เนาะ
ว่าผมปลูกใช่ไหมไม่ ต้นทำไม่ละเหลือแวบเดียวถึงมุ่ง
ต้นจังซี่นี่เขาเจ้าเอาเอายกมาปลูกแล้วมันจงซี่นี่
อันนี้มหาโชคครับยกมาปลูกครับ
โอ
ยกมากครับ
อันนี้ต้นมหาโชค
้ เออ
ต้นให้อ่ะบ้านเรา
ต้นให้ครับให้แล้วเออเขาตั้งชื่อมหาโชคครับ
มหาโชค
ครับ
มหาโชคมหาชัย
เป็นสวนธรรมชาติ มันไปตั้งใจจัดเป็นสวนอย่างละอย่างห้ามเลย แต่ว่าสู่ต้นไม้หลายว่าได้
เดี๋ยวต้นไม้มาลง
โอ้ ตัดหญ้าคักตัวเด่นเนาะ
แม่นครับแม่น
ผมก็เลี้ยวว่าเหมือนผมเลี้ยว
โอ้ บ่ได้ลุยให้นี่ตัดหญ้าตัดหยัง
เรื่องเองนะครับ หรือได้ตัดเองนะครับ
โอ้
ครับลูกนั่นหลานมาซอยแน่ลูกพี่มันซอยซอยกันแน่
ตัดหญ้าคักตัวเด่น อันอันอันเป็น
เออ
บวชบวชได้ไหมเอาตัดยางเถอะนะ ก็ได้เอาสวนเป็นเจ้าวาดใจ
อืม
โอ้ย
ผมกับน้ำบางคมไปนี่แล้วมาฮอดนี่แล้วเนี่ย
เออ
เบิ่งนี่มาฮอดนี้ตอนนั้นกับป้อย มันคือเรา
นี่ละอีกจักประมาณสามปีบ่ได้ตัดดอกนี่
แต่ตัดไปตัดมา
ครับ
ซุมนี้มันใหญ่ขึ้น
ถ้าตัดเพราะว่าต้นไม้ปลูกเสร็จแล้วไงขึ้นปุ๊บเลย ปลูกอีกเลยปลูกของยางตึ๊บเลย
ครับ
เม็ดพ่นเม็ดเลย ต้นยาง
มันเป็นดินเหนียวหรือเป็นหินแห่
งาม
หินทรายครับหินทรายหินทราย
อะไรทั้งแต่
ดินทรายล้วน
คนจะย่อมไปยังว่ามันเบี้ยแล้ว
โอ้ดินทรายมันปลูกต้นไม้งามแล้ว แป๊บเดียวกันเดียว
บ่ตัดเบิดดอกทั้งคุณบ่ตัด
เออ
ข้าวเดียวข้าวเดียวขึ้น
เนี่ย
มันนั่น เปลียงน้ำมันไม่ซื้อเพราะว่าบ่ได้อยู่
กุฏิทางจงกรมพร้อมเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยขึ้นเลย
ครับนี่เป็นกุฏิกรรมฐาน เวลามากกันนิมนต์เลย
อืม แดนแห่งการตรัสรู้ โอ้ฟังแต่คนหัวลุกเลย
ทานคือความเพียรบท
คันแม่นเขา
เขาอยู่ในหันเรียนเรียนในหันติ
ที่บาทนี่แหละ
เข้าไปแล้วไปอยู่เล่นๆบ่ได้เด้นี่
บ่ได้ครับบ่ได้ประธานนี่คือความเพียร
ต้อง เออ
พอไป
บทเรียนนี่คืออิทธิบาท
<laughs>
เขาได้หันย่างในหันเลย
ฉลาดคือสติปัฏฐานครับ
เออ
ไม่ค่อยดีปะนี่ธรรมดา
ฉลาดสูงสุดนี่คือสติปัฏฐานที่
อืม
อันฉลาดทั้งโลกบ่ปานใด
อืม
แต่ว่าคันฮู้สติปัฏฐานที่นี่ฉลาดเลย
อืม
ฉลาดสุดเลย
นี่คือก็มี
อืม
เป็นได้ปูภาษาเคยได้ยินบ่
ได้ได้
โอ้แดนตรัสรู้ไหม
ว่าก็ได้ยินนะครับ
โอ
ว่าจะดี้ก็ดี
ย ประธานนี่คือความเพียรเนาะ
เออครับ
บทเรียนนี่คืออิทธิบาท
อืม
เฮ็ดก็สิหลายเติบเยอะนี่ ปลาเฮ็ดแล้วนี่
ครับที่นี่บ่บ่ตัดนี่นะเพราะว่าปล่อยไว้จังซี่ล่ะ
โอ้มองบองในดงนี่บ่บ่ตัด
ครับบ่ตัดบ่ให้ตัดก็คือปล่อยเลยปล่อยให้เป็น เป็นนาครับ
เพราะมัน
ถึงว่าคืนนี่ต้นไม้
ครับ
สามปีสี่ปีห้าปีบึ๊บข้าวเดียว
บัดนี้พุ่นละออกพรรษาแล้งก็ยังค่อยสิตัดทีเดียวจบ
รักษาเดี๋ยวไฟ
ครับเพราะว่าในพรรษาในในหนาแล้งนี่ไฟมันสิมา
พวกแนวแนวรักษา
แต่ว่าอั่นซุมเนี่ยต้นไม้ใหญ่เร็วกฐินเทพาได้ใหญ่เร็ว
กินสิครับ
กฐินเทพา
ครับผม
ถ้ารักษาไฟได้ก็ใหญ่ไว้ต้นไม้
คุ้มหญ้าเร็ว
แต่ในไฟใหม่มันน่ะบ่ใหญ่
บ่บ่ให้ไฟเขานะครับ รักษาไว้อยู่
เนี่ยมันเป็นป่าเพกป่าอันนั้นเนาะ
ปลาพริก
ต้นเสียงต้นหยังก็มีเบิดต้น
อืม ใจเด็ดขนาดผู้เจ้าของที่นี่ ถวายสร้างวัด
อันนี้วัดวันนี้เนาะ
โอ้เจ้าใจบุญ
เฮ็ดแนวอื่นก็เฮ็ดมาคักแล้วถวายผ้าป่ากฐินยกช่อฟ้าเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตสร้างโบสถ์ เฮ็ดมาเบิดแล้วว่าติ เหลือแนวเดียวคือถวายที่สร้างวัด
ครับถวายที่ให้พระพุทธศาสนา
นี่แหละคนมันตามเหตุตามปัจจัยเด้
ครับ
เขาเจ้าเบิ่งเกิดขึ้นมาเพิ่นคือรวยแท้ อ่อนซ้อนผู้อื่นเพิ่นสร้างเหตุมาเท่าใดแล้ว
สร้างมาหลายแล้ว
เพิ่นสร้างมา
อืม
ให้เสียสละมาคันแม่นขายก็ คันแม่นไร่ละเจ็ดหมื่นก็สิจักล้านสี่สิบแปดไร่
เนาะ
เงินบ่น้อยล้านเด้เนาะ
ครับ
หลาย
สามสี่ล้านได้อยู่เด้
นะครับ
อืม ห่วยอีกสมัยต่อไปแฮ่งสิแพงเด้
เพิ่นเลยว่า ผู้ขาเป็นสิบล้านก็เคยมีมาแล้วว่าซั่น
เออ
ยี่สิบล้านผู้ขาก็เคยมีมาแล้วว่าซั่น
อืม
อืม
แต่ว่าที่บ่ทันเคยมีคือ แผ่นดินถวายพุทธศาสนาว่าซั่น
โอ
บ่ทันได้เคยเห็นเลยนะ
้
โอ้ยเจ้าก็เว้าคือเนาะยายซั่นเนาะ
ใจบุญ
มันเงิน
อาจารย์ต้องมาอยู่วัดใดกับ
เงินสิบล้านยี่สิบล้านเดี๋ยวก็มี
ว่าวัดวัดวัด
ไปกับปู่
เดี๋ยวก็เบิด
อาจารย์ตองไหม
จันตองอยู่ทางพุ่นอยู่ทางทางโค้งพุ่น
ว่ามาอยู่บ้านว่าวัดวัด
ทางโค้งไปทาง
แสดงมันบ่ทัน
วัดวัด
ครับ
ตัดเดี๋ยวเห็นมันตัดทาง
ทางโค้งออกไปทางพุ่นปู่
บอกให้ตัดจะนำทางหน่อยนะ นำทางนี่ให้ตัดดอก
ใส่เคียงไพ่สิ เคียงไพ่แกงไว้สิ
ครับเชียงไพ่ครับครับผม ให้ตัดนำทางถนนยาวมันมันบ่ทันตัด
สระบ่นี่สระน้ำ
ครับผมว่าสิถมหมดเลย
โอ้
มันบ่อยู่น้ำ
บ่อยู่ดอก
<laughs>
ขุด
โอ้จะว่าเป็นหิน
ครับตัวเป็นหินอยู่แต่ว่าย่ำฝนมีอยู่น้ำแต่ว่าย่ำแรงมันทั้งเบิด
มันเป็น
ข้างใต้มีก้อนหินใหญ่มั้ง
ผมผมที่แล้วก็ปลูกต้นไม้ที่สิดีกว่า
เออ
ประโยชน์หลายกว่าผมว่า
แม่น
เดี๋ยวมันก็เต็มเองเนี่ยมันไหลลงมา
บ่เตรียมครับบ่เตรียม มาแรงกับเบิดไหม
ว่าแม่นที่ดิน
โอ้ครับแม่น
เราไหลลงมาผสมยาปลูกต้นไม้เลย
อยู่อยู่
ทั้งนี้เป็นเตาเผา
อยู่ซุ่มกองอยู่นี่กับสมกับสม
เผาขยะผมก็เผาพี่
ครับ
อยู่อยู่ซุ่มกองอยู่นี่สม
อยู่คู่มันนี่ติ
แม่น
ไหลลงมาเดี๋ยวเต็มข้าวเดียว
แม่นหยังนี่กองฟ้อนบ่
เผาครับเตาเผา
เอาเขาเจ้ามาเผาพี่บ่
บอกครับผมเผาขยะ
โอ
ผมไม่เตาเผาขยะไว้
้
เอาอยู่เดียวได้
ครับผมเผาอยู่ที่เดียว
มันทนมันทนอยู่บ่ล่ะ
ทน
กะ
อีกได้ทนทนไฟสิให้ชั่วค่ะ
นี่แหละครับอิดอิดเอ็นอิดอิดทนไฟ
อิฐประสาน
ครับ นี่ประสาน
มาเบิ่งนี่ความหมายอยากไปเฮ็ดนำซั่นเด้
โอ้ แต่ว่ากับบ่ดีปานใดดอกครับ
ติ
งบประมาณบ่หลาย
ประธาน
อืม
ก็คือเฮ็ด
ชั่วข้าวใช่ไหม
เฮ็ดชั่วคราว
อืม
ก็ใช้บ่อะไรเลย
แต่ว่า เอาอีหลีก็สิลงไปเฮ็ด เป็นโรงพุ่นล่ะ
เออ
จับ ไปทางหนึ่งเผาทางหนึ่งพุ่นล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่นว่า
ที่ก็ ก็สิก็ใหม่อยู่
ครับกับพ่อพ่อนั่นได้อยู่
อยู่หั่นสิเอาท่อคอนะเฮ็ดก่อน เอาท่อนท่อ
ครับผม
อันนั้นอันนั้นขยะบ่แล้วต้องแยกเขาเอาง่ายดี แยกพวกกับอะไรไว้
ครับอันนี้ก็มันก็หลายเนาะหลายคนเนาะ
บ่สั้นสั้นลมมันหน่อย
ครับ
ต้องต้องเอาเอาเอา
จะมีที่เดียวมีปอง
เอา ระแนงมาอยู่พี่
มีปอง
บัดนี้โผงลมมันจังสิทางขึ้น
ครับเอาอีกเพิ่มอีกเนาะ
มันจังสิใหม่ แม่นเอาเอาขึ้นมาพี่เอาเหล็กขึ้นมาพี่ แล้วก็อยู่สั้นพี่หม้องเผา หรือว่าเอามาจัง
โอ้มันจมสักอย่างแล้ว
เทบุ่ม
มันสูง
เทบุ่มก็ว่าก็เอาซ้ำ
ไป
มันต่ำมันอ่ำ
นี้ก็ได้นี่
ครับ
อยู่ตั้งแต่มันมันโผงลมมันหน่อย
ครับแม่นอยู่มันต่ำ
ปลามันนี่ก็แม่นติ
นี่ละผมเสียว
อ๋อ
อืม
เขาเจ้าสิขาย
ครับ
มันอย่างงาม
นี่เพิ่นก็สิซื้อใส่เป็นวัดอีกนี่
ซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่ม
ลงไปพุ่นแล้วบัดแนวปลาพุ่นแล้วบัดขึ้นไปหาพุ่นหม่องเฮานั่งพุ่นครับ
อืม
อืม
ของผมมันสุดนี้นี่
อืม
ห่างไปมาจากสามเมตรห่างจากคู่นี่
เออ
ห่างจากร่องไปสามเมตร
อยากลองไปนี่
ที่ตีนแล้วเล่าปลาพุ่นละปลามันพุ่นละตีนเล่าปลาพุ่นละครับ
อืม
ที่ผม ย่างผมไปพูนละพุ่น
อืม
เฉียดอ่อน ในมะขามมาวานอะไรเป็นแท่งเลย ขามหน่อยมันปวนขึ้นตัวเป็นหัว
แม่นเด้อเฮ็ดเป็นเฮ็ดเฮ็ดเป็นหัวเลย
ครับในมะขามหวานเลย
เป็นหัว เป็นแถวเลยดิ
มันเป็นแค่หยอดหยอดมันขึ้นเองมันช่วงนี้มันบ่ตาย
กำลังให้เขาอยู่ข้าวออกมันเกือบต้นไม้มาลง
มันมันไปนี่เหรอ
ช่วงนี้เนี่ยปลูกอันไหนได้ว่าตั้งแต่มันใหญ่เร็วให้คุ้มหญ้า
ครับผมว่าสิเอามาใส่เลยล่ะ
ต้นจิกต้นหางเนี่ยมันนั่นใหญ่นั่นเนี่ยจังเสีย
ต้นนี้มันแรงมากกันโอ้ยจะเลือดตัว
คือจังผู้ยังอูน่ะนำเลยอันต้นตะเคียนน่ะว่าว่าส้นว่าว่าส้นว่าเลย
ปลูกป่าเนาะบ่ได้ปลูก
เออ <laughs> บ่ต้องว่าห่างๆ
ครับ
ขอ
แต่ดินทางใต้มันมีหินหลายมันก็บ่ใหญ่เลยครับ
แม่นอยู่
หมายถึงว่าทางใต้มีหิน หนาทางเทิงมันสิเป็นหนาดินไงแต่ว่าทางใต้มีหิน
เนี่ยมันนั่นมันนั่นไงไม่ไม่ซาดบ่
ครับผม
เออ ต้นซาดมาปลูก
สู่ต้นย่างบ่ได้ครับต้นย่างไหน
ไม่แสดง ไม่แสดงไม่ชัด
สัตว์ดงสัตว์ดงเลย
มาหยังกับปู
ไม่ชัดไม่แสดงอะไรทั้งสิ้น
เนี่ย
อืม
เขาจะเอาอันนี้ออกเบิดผมสิเอาแมคโครมาลง
อันนี้ก็ที่วัดต้นยูคาเนี่ย
ครับผมงานเบิดเลยครับนี่หมอใครเขาจะมาเอาแมคอันนี้ออกอยู่ พูดลงมาครับ
อืม ซื้อไม้เฮือตะเก่านี่
แต่เก่าครับสี่สิบแปดเลย
โอ้
โอ้
บ่หาบ่หาแต่ไม่ข้อก็ได้ปลูกต้นไม้แซมหน่อยแบ่งเสียค่อยตัดออก
เออ
จะไปลงทุนหลายแต่ว่ามีเจ้าภาพก็ปล่อยเลย
อืม
เออ
ก็เงินขายอยู่ค่านี่แหละ
อืม
สองหมื่น
โอ้
เขาปลูกแซมเลยมันใหญ่เองต้นนี้ค่อยหนึ่งมันอายุเอง
ครับ
มันไม่มาตัดขายเองเหรอ
มันต้อง มันต้องมานี่เอามันออกเรื่อยนะ
อืม
เอา
เอาเงามันออกบ่
เอาเงาออกเลยครับ ว่าที่โง่เงาออกเงา
โอ้ มันก็คนพูดว่าหัวการค้า ต้นยูคาเนี่ยหลายหมื่นต้นเนี่ย
มือมึงดูต้นบ่ขึ้นเลย บางแรงดูขึ้นหมดเลย
อืม เนี่ย ยังได้ไปคิดจากปลูกต้นซาดต้นกุ่งต้นซาดเนาะ
น้ำ ต้องหดแขน
นี่แหละเขาเจ้าปลูกไว้
เยี่ยนแบบปลาธรรมชาติ
เออเพิ่นอยากเฮ็ดเป็นธรรมชาติเนาะ
เยี่ยนแบบปลาธรรมชาติ
โอ้หญ้าไม่เกี่ยวเองว่าคักตัว เจ้าคือว่าเกี่ยววะ บ่ให้เขาเกี่ยวเกี่ยว
เพิ่นบ่ค่อยมาเกี่ยวเพิ่นเขามาเลี้ยงนะ
ไปขอนะไปขอต้นไม้นะจากกันพวกกันสวนพันไม้เลย ผมมาถ้อยเรื่อยละร้อยสองร้อยต้น
ต้องเฮ็ดระบบน้ำดี
บัดนี้ก็มาปลูกลง
ครับ
ๆ
ก็ได้
ก็สิลงระบบน้ำครับนี่เราแข่งน้ำอยู่นี่
ระบบน้ำเปิด
ผมสิมีเงินก็สิเดินน้ำใหม่
เออ
ลงมาพี่ละก็สิไล่ยาวมาพี่ละพี่
อืม
เป็นปลามันสิใส่ปลาบ่ได้
ระบบน้ำแบบแบบ timer แหม
ครับ
รดน้ำตามเวลาแหม
ทำไม่ได้
โอ้ต้องใส่งบสูงครับ
ประมาณห้าหกหมื่นแต่แต่ระบบน้ำเด้
ครับ ครับ ก็สิ
เฮาเฮาบ่อยู่ก็สร้างมันตั้งเวลาให้มันรดเอง
อยู่ข้าง อยู่ข้างเป็นห้องเขาเจ้า คือแม่น
ฟังผลของเพิ่นครับ
อืม
ฟังมีคอมเมนต์ของเฮา
อืม
เขากำลังมาออก เขาจะไล่เอาออก
โอ้
เขาจบแล้วก็สิเอาแมคโครมาลงงัดเงาออกก็สิ
อืม
อืม
ไถไว้ก็สิ <coughs> ลงต้นไม้
อืม
ต้นไม้ลง
ครับ ปลูกเงาไว้บัด
คันบ่ให้ไฟมาฟ้า ใหญ่อยู่ต้นไม้ปล่อยไว้เลยก็บ่บ่ถางก็ใหญ่ คันไฟมาฟ้ามันน่ะบ่เป็นท่า
ต้น ต้นต้นยุ่งเนาะ
อืม
บ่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 มักปานใดบ่มักไฟเนาะ
อืม แม่นไฟมันมันมันใหม่เด้เพราะว่ามันหกมันใหม่ แม่นเฮาบ่ถางเต็มกันไฟบ่มาเข้ามาฟ้านี่ใหญ่คือกันล่ะเป็นคือป่านี่
มี
ว่ามันไม่ไม่ไม่แน่เลยกับไม่ปัญหา
มีสัตว์เข้ามากินอยู่บ่งัวควาย
ครับก็มีอยู่เพิ่นก็
โอ้
เข้ามาแต่ว่าผมก็พยายามบ่ให้เขามามันเหยียบต้นไม้ผม
ปล่อยมาได้ แต่ อ๋อ
อืม
มันก็มีแหน่งัวควาย
ครับแต่ว่าก็แล้วแต่เพิ่น
แต่ว่าคันมีก็มีมันมาฉีดให้มันก็งามอยู่เด้
<laughs>
มัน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 ได้มันมันเสียหลายกว่าได้หั่นติ
เว้ย เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเขาจะเกี่ยวเอารถ
ก็แล้วแต่เพิ่น
ที่เอากล้วยมาปล่อยใส่นี่บ่ไหวดอกงัวกล้วยมาปล่อยใส่
เออบ่เกี่ยวก็ดีคือกัน
มันยำ
อืม
มันยุ่งบ่นั่น
มันยุ่งๆแม่น
ต้น
มันยุ่ง
มันยุ่ง
ต้นพะยุง ไปย่างไปหม้องพระพุทธรูปเรา
ธรรมชาติให้ปลูก ครับก่อน
เป็นลานหินหินทราย
อันนี้เอามาเทครับ ผมถึงบ่รู้ดอก
อืมโขดหินทรายหิน หินสร้าง โอ้
บ่นี่
ดีดีดีได้อานิสงส์หลาย
เนี่ยตัดหญ้า
อืมบ่ให้ตัดนำทางจั่งซี้เลยฟังนี่บ่ได้ตัด
อืม
นี่หญ้างามนะ
ครับ เดี๋ยวสิมาภาวนาซอยดอก
ม่วนเลยครับม่วนเลยบ่ให้
แผ่เมตตาอย่าง อุตลุด <laughs>
สวดสวดมนต์หลายนี่ครับ
อืม
ผมก็ผมก็บ่เชื่อแต่ว่าเฮ็ดคือหลวงพ่อแบบอ้อแม่นอีหลีอะ
พอคำพูด
พอ ถนอมแหล้ว
อืมหลวงพ่อถนอม
ทำวัดเอาทำวัดเอาแม่น
อืม
ปีหนึ่งผมได้กฐิน มหากฐินสามเจ้าเท่าเดียวกันโทรศัพท์มาเฮ้ยได้เด้อ
เออ อืม
มาสวดมนต์เอาอะไรเนี่ยเนี่ย ก็สวด มันอะไรอย่างเงี้ย
ใส่คำบอกคือเพิ่นล่ะติ
เนี่ย
แต่ก่อนนี่มี ผัวเพิ่นเนี่ยเขายัง
อืม
มารักษาหมื้อแล้วสิรักษาเสียหญ้าเลยสิเสียหญ้าเลย
อืมอืมอืม โอ
บ่ให้ยั่วหญ้าขึ้นตายแล้วตาย
้ เพิ่นเพิ่นก็บ่แม่นเจ้าของที่บ่แต่เพิ่นมา
บ่ครับบ่แม่น
มาเฮ็ดนำวัดนำวา
ครับเพิ่นก็
โอ้
มาอยู่นำวัดแต่
เทวดานะ เทวดา
แม่น
ละ
เทวดามา
ตั้งแต่มาใหม่ๆพุ่นล่ะตั้งแต่เขาเจ้ามาแต่องค์แรกพุ่นล่ะ
บารมี คู่กัน บัดนี้น้ำมันต่อมาใช่ไหม
น้ำนี่ก็มาพุ่นล่ะครับ
เพิ่นว่าก็ดีตัวนี้ล่ะ
แท่งนี่ก็แม่นนี่
น้ำโซลาร์เซลล์
มาจากโซลาร์เซลล์นี่กับแท่งพุ่นเขาเจ้าเจาะมาใหม่
อีกแค่สามปีเดี๋ยวมันเติบเลย ใหญ่ไปแล้วก็
เนี่ยต้นไทรมันงามเดี๋ยวบ่ลงไว้
มือใหญ่แล้วเนี่ยมาคราวเดียวนี่
ครับ น้ำสระนี่เลิกบ่นี่
บ่ครับบ่เลย
โอ
ผมลงบ่ได้มันเป็นหิน
้ อืม
มันแต่ผมถมมันแหละครับ
ครับ
เด้
ครับ
ชม
ผมปลูกต้นไม้
โอ้
ความคิดแบบว่า
มัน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 บ่อยู่สนามบ่
บ่ครับบ่ยามแล้งก็แห้ง
อ๋อ
มันต้องคิดหาระบบน้ำดีๆ
ครับนี่หม้องหั้นหม้องหั้นก็มีเดะหม้องหั้นก็มีบ่อน้ำเดะ
แต่ว่าเราเจาะบาดาลได้ใด
อืม
บาดาลได้ใดน้ำบาดาลน่าสิมีอยู่เด้
ครับดีดีดีของผมมีอยู่สี่บ่อพู้นน่ะน้ำ
เราเล่นน้ำบาดาลก็ได้
อืม
ครับ
เราเอาเอาเจาะบาดาลบาดาล สูบขึ้นนี่ก็ได้บ่ได้บ่ได้แต่มันก็สูบ
มัน
ใช้
มันบ่ได้ใช้มันมันเสียซื่อๆหมด
เสีย
อ๋อ
เอาขึ้นแท่งแล้วก็ครับเสียพื้นที่ซื้อ
พื้นที่
บ่ได้ใช้
ขึ้นแท่งแล้วก็
อืม
ใส่สปริงเกอร์ใส่อั่น
เออ
ท่อน้ำหยดนี่ดีกว่า
อืม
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 ผมว่าก็เลย เอาไว้ก็สิได้สูบใส่คือเก่าหั้นนะของเราบ่มีไฟ
อืม
เรื่องไฟนี่บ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 ่สะดวกปานใด
ครับ
ยามนี้ก็มีอยู่ฝนยามฝน
อ๋อเนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ยตัวนี้ ห้องมันห้องมาห้องมันหมดเลย
ครับฮุง มันขึ้นกับโอ้ย
แจ้งเลย
ปานตลาดนัดพุ่นเลย
กบเขียดเซี่ยวๆน่ะมันมากินแมงอยู่ไม้นี่ มันอยู่ไฟนี่
เสียมันขี้เกียจมันนี่หลายครับ
เออ
อุดมสมบูรณ์เลย
หลวงพ่อขาว เส้นผมรุดแล้วตัวนี้
รถนะครับ
อ๋อ
ฟันเองบ่อยจัง
เพิ่นเฮ็ดไว้ครับผมบ่เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังอยู่
นี่เป็นพารอแล้ว
มาอยู่ซื่อๆเพิ่น เพิ่นให้มาอยู่ซื่อๆบ่เป็นเฮ็ดหยัง
นี่วัดไหม ครูบาอาจารย์เพิ่นมาอยู่ สร้างแปลง สร้างบารมี บุญญาบารมี อืม สาธุสาธุ สี่สิบแปดไร่ สถานที่วัดสร้างใหม่ โยมเจ้าของที่ ยกที่หน้า
คำว่าชีวิตปัญหานี่บ่ได้เกี่ยวกับนมกับเขา
ถวายให้กับพุทธศาสนาเลย นิมนต์พระคุณเจ้ามาอยู่ ครูบาอาจารย์ เป็นลูกศิษย์ลูกหา หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ทองใบปู่ย่าอูมาอยู่ มาสร้าง มาอยู่บำเพ็ญภาวนาไป สร้างเจ้าของละสร้างจิตสร้างใจ
ก็ได้เขาอันถุงอัน ขยะอยู่หัน
โอ้ย
เสียอันนั่น
นะ
มันกองอยู่หมองหันน่ะแต่พอก็น้อยปลูกต้นไม้เพิ่นเอาเทไว้
บ่ละบ่เห็นดอกของก็เห็นนี่
ลุงดำปลูกต้นไม้
บ่ให้เที่ยวออกจากต้นนั่นน่ะ
บ่
เที่ยวออกจาก
นี่ห้อยตอมัน
เที่ยวจากเงา
อัน
เป็นผมมา
พอคันจาง
เดี๋ยวจะไปกินทางอื่น
เทอันนั้น
มาเผามันนั่น
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ครับ
อ่าเริ่มต้น
สาธุสาธุ
เจ้าคณะตำบลกับพระครู่
เพิ่นวัด โอ
จากขอนแก่นเพิ่นมาเยี่ยม
้ เจ้าค่ะ
เจ้าคณะตำบลหนองเรือบ่ครับ
น้องเรือ
หนองเรือต้นไทร เจ้าคณะตำบลเพิ่นอยู่ทั้งคู่คือกัน
นี่
ลงมาเพิ่น
<laughs>
รุ่นต้นๆของผู้ยังอู้เพิ่น
อืม
หลายคนนะบุญ
สาธุ โอ้ดีเนาะคุณแม่เนาะมา
โอ้
อุปถัมภ์อุปถากอยู่วัดอยู่ว่า
โอ้ยก็มาอยู่จังซี่ล่ะ
เพิ่นรักษาแต่พุ่นละตั้งแต่
โอ
แต่เริ่ม้ว่าอั่นเพิ่นอั่น
เริ่ม
มาว่าสิตั้งวัด
โอ้
เพิ่นมาได้เดือนหนึ่งกับห้ามื้อเจ้าค่ะ
เออ
บัดนี้ก็ข้าน้อยก็เลยเข้ามา
เออ
ก็เลยได้เฮ็ดได้
ดีแล้วเอาบุญคุณแม่
เจ้าค่ะ
เบิดลมก็บ่มีโอกาสเฮ็ดเด้เฮ็ด
โอ้
เอ้า
เลยเฮา
ตาแฟนเพิ่นน่ะปฏิตายนี่ยังยังยังสตาร์ทรถสิพาไป
เออ
เออ
บิณฑบาตอยู่
โอ
จิตเพิ่นอยู่กับวัดขนาดนั้นเด้
้ เออ
ตาจ้อย
อันเฮ็ดโซ่รถว่าซั่น
อืม
อันสิพาฮอดถึงเวลาสิพาอั่นพระอาจารย์ไปบิณฑบาต
เออ อืม
จิตเพิ่นตอนสิตายเดะ
ตอนที่ตายแล้วก็เงียบเลย
เออ
เลาก็เงียบไปซื่อๆ
แสดงว่าจิตนี่ยังผูกพันอยู่กับศาสนาอยู่นะ
อืม
แสดงว่าบ่บ่ตกต่ำเนี่ยสันเนาะ
แสดงว่าเพิ่นนั่น
แม่นบ่ตกกับบ่ตกต่ำนี่บ่ตกแล้ว
ศีลเสมอกันเนาะกับกับพอออกเนาะ
บ่เจ้าค่ะ
บ่อั่นคุณแม่นะ
อืม
มากับวัดก็มากันนำกันนะให้ว่าถูกต้องกันนะแบบว่าบ่ขัดกันนะ
เจ้าค่ะ โอ้ เจ้าค่ะ
ดีแล้วคุณแม่
อ้าวเราก็รับพระแต่ใดมาอยู่แหมเจ้าค่ะ
อืม เออ
บ่ว่าแต่วัดบ้านวัดป่าวัดไส
เออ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 
เราไปเบิด เราบ่ได้เรียกวัด
อืมอืม
เราก็บ่ได้เรียกพระเรียกเจ้าจั่งซี้แหมเจ้าค่ะ
เออเออแม่น อย่าไปเรียกมัน
โอ้ย บ่ได้เรียก จั่งว่าได้เห็นนั่น อืม ปู่เลาว่าสิไปอยู่ โอ้ยหม้องหั้นก็
อืม
อั่น ข้าน้อยก็เคยข้ามเรือไปเบิ่งอยู่วัดนั่นน่ะ ไปนั่นอยู่ถ้ำหม้องเลาสิไปอยู่น่ะเพราะนั่นอยู่ดี
วัดอัน เออ
พออยู่อยู่หม้องเลาอยู่นั่นก็ได้
เออ
เอ้า พอก็ได้สิไปยามดอก
ได้ไปนั่นเลย
เจ้าค่ะ แม่บุตรเลาอั่นเอาบักหุ่งให้อีโยมมานำบ่เจ้าค่ะ
ว้า
เพิ่นบ่จัน เพิ่นบ่กินสิเจ้า
เอาสาธุคุณแม่
เจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
สบาย
เพื่อนพุ่นละ รถกูบ่เป็นบาทหรอกเนาะเดี๋ยวผมบินสามองค์กับพ่อทันดอก
เอาหลวงพ่อใหญ่ก็สิพักอยู่นี่บ่
มันไปช่วงอะไรนี่รถ
หลวงพ่อใหญ่เราโอ
ครับครับพังอยู่นี่ก่อน้
โอ้โฮ
เมียๆบ่ต้อง
โอ
เอา
ครับ
อยู่แต่ก่อน
้ผมนึกว่ามันนั่น
มองพักเขาก็พออยู่เด้เนาะอาจารย์เนาะ
พออยู่พออยู่
มีแต่เฮาตัวนี้ปู่
อยากผักหวาน
ผักหวานผักหวาน
เครื่องดื่มเครื่องหยังเขามีบ่ล่ะ เครื่องดื่มเขามี
เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งเดี๋ยวไปเดี๋ยวเบิ้ง
เดี๋ยวเสือ
โอ้ผักหวานมันมักกับต้นนั้นผัก
โยมมา
ผักหวาน
ไอ้
น้อย
มันมีพี่เลี้ยงครับปลูกใช้ก็ได้
งามเลย
ครับ
ของอัน
ขามแปร
แต่ก็มันบ่ได้มัน
อันซุ้มอัน
มีพี่เลี้ยงแต่ว่ามีบ่ไปบ่รอด
เด็กน้อยอยู่บ้านนี่มาสะสมนี่
โอ้ เออ
เป็นสี่คนเขาว่า
ฉัน ฉันตัดตัวออกก็ได้กันนะ
อืม
มาแต่นี้มาแต่นี้
หวาน
เออ เดี๋ยวยังยังน้ำทางเนี่ยเดี๋ยวจะได้
เออ
ตัดเพิ่ม
สุขใจในธรรมวัดป่าเทวานาราม
วัดชื่อเก่าเจ้ เทพนาราม
เพิ่น
ครับ ชื่อเก่า หลวงปู่เพิ่นว่ามันบ่ บ่ได้
บ่ได้
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นมาเฮ็ดสวนสมุนไพร
เปลี่ยนป้าย
เพิ่นเลย
บ่ยังไว้นี่ล่ะ
เพิ่นเลยเปลี่ยนเป็นชาลี
ครับ
มันไปกันมันไปขอ
เพิ่นว่า
ไปขอขึ้นทะเบียนป่ะนี่หรือว่า
ขั้นขั้นเสียเทพนี่ก็ ขั้นยามมันใจดีมันใจดีอยู่
เออ
แต่ว่าขันยามมันใจร้ายมันสิทำลายเฮาว่าซั่น เพิ่นเลยบ่เพิ่นเลยบ่ให้เทพมารักษา
อืม เออ
อ๋อ
เพิ่นเลยให้ธรรม
อื
เพิ่นเลยเอาธรรมมาเป็นเป็นที่พึ่ง
ม เออเออเออ
เพิ่นว่าหม้องนี้เป็นที่พึ่งของคนและสัตว์ต้องสุขีธรรมว่าซั่น
โอ้
อืม ถูกต้อง
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นไล่ไปโอ้โอ้แนวผู้เพิ่นมีปัญญาเนาะ เพิ่นไล่ไปเด้
อืม
คือเทพเทวดานี่คันเขาใจดีนี่มัน มันก็ใครอยู่ยามเขาใจดี
อืม
อืม
แนวมันก็มีกิเลสคือกันกับคนเด้ <laughs> แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออยามเขาใจร้ายนี่แหล้วเขาสิทำลายเราว่าซั่น
แม่น
อืมแม่น
เพราะฉะนั้นแล้วเราบ่ต้องอันนั้นว่าซั่น
เอาธรรมะเลย
เอาทำไปเลย
ทำใหญ่กว่า
ทำใหญ่กว่าทุกอย่างเลยเหนือ
อืม
เหนือโลกเลย
พระเทพพระ
อืม
ครับ
ธรรมเลย เป็นชั้นธรรม ธรรมใหญ่กว่า
โอ้
ประเด็นไปไปไปขอขึ้นทะเบียนไปเนี่ย
บ่ครับบ่ทันมีหยังผมว่าสิเฮ็ดเป็นสำนักสงฆ์แล้วก็อยู่จั่งซี้ไปก่อนยั้ง
อืม
แม่นแม่น
อยู่จั่งซี้ไปเรื่อยๆ คือของผมมันเป็นโฉนดผมก็เลยบ่ บ่จำเป็นจะต้องไปสร้าง
บ่เดือดร้อน
ครับ <laughs> คือ เจ้าของที่เขาก็เซ็นอนุมัติให้ผมเบิดทุกอย่างคือป้องกันผมไว้เบิดแล้ว
โอ้
<coughs> คือมอบที่ดินให้ผมแล้วจั่งซี้นะ
อืม
ใบโฉนดอิหยังก็ <coughs> นั่นผมก็เลยว่าเออ
มอบให้เลยติ
ครับ
เอาตั้งแต่พระองค์กรเด้เพิ่นคือเพิ่น
บ่ให้ครับเพิ่นบ่ให้ครับ
ติ เออเพิ่นก็สิเบิ่งคนนี่เด้เนาะ
ก็คือเว้าจั่งซี้นี่ พยายามปตะล่อมให้เขาเจ้าโอนให้เป็นชื่อเจ้าของพู้นเดะ
พระองค์กรน่ะ
ครับ
โอ้ติ
มันก็เลยมันก็เลยมี
พอ บ่ขอ
มีอันนั้นกันอยู่
สวนทางกันแล้ว
เออ
มันก็เลยมันก็เลยเอ้า
มันมันความรู้สึกของผู้ที่ถวายมันบ่สำบายใจ
เอ้ามันเป็นจั่งครับมันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะ
แม่น คือความอยากได้หลายมันก็เลย มันเลยบ่บ่ได้
บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดไปมันเลยตันบัดนี้
อืม
มันสุดมันตันเราก็ฮ้อนก็รนของเราเอง
เออแม่นแม่นแม่น
พยายามคิดเบิ่งว่าฟ้าผ่าลงนี่
เออ
เขาเจ้าว่าฟ้าผ่านี่อู้อย่าว่าจักเทื่ออยู่หน้าวัดนี่ก็ผ่า
เออ
อยู่นี่ก็ผ่าบัดนี้อยู่เรือนเขาก็ผ่าคือกัน
อืม เออ
เกิดมาใหญ่ว่า
เฮียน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 เจ้าของที่
เรือนเจ้าของที่อะ
โอ้
สิฮ้อนส่ำใดเอ้า
โอ้
มันมันก็แปลกผิดอันนั้นอยู่เดะ อยู่มาบ่เคยว่ามีฟ้าผ่าฟ้าลงอยู่
อืม
บ้านนี่
อืม
อยู่มาจักว่าจักปี พอมาสร้างวัดจั่งใดค่อย
อืม
ฟ้าลงเรือนว่าซั่น
ว่าลอง
<coughs> ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าเออมันเฮ็ดหยังมันรู้จักแก่ใจมันอยู่ดอกว่าซั่นว่า
เออ
ซุมแต่ว่าลูกลูกเขาเจ้านี่ก็ ลูกลูกสะใภ้ศรัทธาแรง
เออ เออ
ความเว้า
แต่ว่าแต่ว่าทางที่ดีคนไม่พ้นมันขอขึ้นเลยขึ้นเป็นวัดเลย
มัน ก็ ผมว่าผมไปประชุมว่างั้นแล้วผมเห็น
เออ
ก็เลยว่าบ่เป็นตาได้บำเพ็ญง่าย <laughs>
โอ้ยแม่น คันเฮาสิหวังบำเพ็ญเนี่ยบ่ต้อง
เห็นเทียน
คันแม่น
บ่ต้องบ่นั่นดอก
เห็นที่ธรรมกายแล้วเพราะว่ามันสิมันตกไปเป็นมรดกของลูกเขาบ้านน่ะเขาลูกเขาบ่ให้
คันแม่นเว้าจั่งซี้คันแม่น คันแม่นเขาเจ้าบีบให้ผมเป็นผมก็สิเอาผู้อื่นเดะเอามาลงลงเป็นชื่อเจ้าบ้าน
อืม อืม อืม
ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าอนาคตทางหน้า
ครับแต่ว่าก็สินั่นอยู่เบิ่งไปเรื่อยๆ
เออ เออ
คันมันเป็นตายากผมก็ค่อยสิขึ้นจั่งซี้นะ
ให้เลยให้ลูกน้อง
ครับให้ลูกน้อง
ให้ลูกน้องขึ้นเป็นเจ้าอาวาส
เป็นเจ้าอาวาส ครับ
เฮาก็เป็นประธานสงฆ์
ก็บ่ก็อยู่นำกันนี่แหละครับก็อยู่ไป
เออ
มันเป็นชื่อของอันเป็นชื่อของของโยมแม่นบ่ล่ะ
เนาะ อนุโมทนากับเจ้าที่
บัดนี้มันไปตกเป็นมรดกบาด
กับอาจารย์ผู้เพิ่นมาสร้างวัด
ลูกเขาบ่ให้ วัดนั่นถอนเลย
อันนี้คือเขาเจ้าเซ็นเบิดแล้วคือเฮ็ดให้ทนายมาเฮ็ดเลยเดะ
เนาะ อนุโมทนา นี่อาจารย์
นาย
เฮ็ดใบครับ
สาธุสาธุ
ทนายมาเฮ็ด